ตอนนี้เรา setting เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งโจทย์อะยากมาก
ได้แต่
ดนเต้ ข้าม
หมูกรอบหมูกรอบน้ำมันหอย
เก่งมากเลยอ่ะ เฮ้ย Fast and Furious Fast
Fast ท้าทายโจร
ไนกี้
กินขี้ กินขี้
Ladies and gentlemen, may I have your attention, please?
รู้จัก
เอาละค่ะ ไม่ต้องสงสัยนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นสำหรับขี้หมู อี พี นี้รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน ทุกคนคงได้เห็นแล้วใช่ไหมคะ ว่าเมื่อพวกเขารวมตัวกันเมื่อไหร่ เป็นต้องรุงรัง เป็นเรื่องเป็นราววุ่นวายเสียงดังอย่างที่เห็น วันนี้เลยอยากจะมาจับปูใส่กระด้ง ด้วยสิ่งที่เป็นเรื่องยากมากๆสำหรับขี้หมู นั่นก็คือภารกิจที่ต้องเงียบเงียบแล้วก็เงียบให้ได้มากที่สุดสำหรับ mission ในวันนี้คือ Challenge ที่มีชื่อว่า Whisper Challenge ซึ่งกติกาจะมีอยู่ว่าทั้ง แปด คนจะจับคู่แบ่งออกเป็น สี่ คู่ ซึ่งทุกคู่จะได้รับโจทย์ในการไบ้คำ การไบ้คำในแบบฉบับของขี้หมูเนี่ยจะธรรมดาไม่ได้อย่างแน่นอน โดยเราจะให้ผู้ที่เป็นคนไบ้ฟังโจทย์จากทีมงานและไบ้คำให้กับคู่ของตัวเอง และผู้ที่เป็นคนทายคำไบ้นั้นจะต้องใส่หูฟังที่มีเสียงดนตรีดังมากๆ กับเวลาที่มีอยู่อย่างจำกัดเพียง หนึ่ง นาทีเท่านั้น การแข่งขันจะแบ่งออกเป็น สาม รอบ รอบแรกทีมที่มีคะแนนน้อยที่สุดจะต้องตกรอบไป ส่วนรอบที่ สอง นั้น ทีมที่มีคะแนนมากที่สุดจะได้ผ่านเข้าไปรอบ final และผู้ที่ผ่านเข้าไปรอบสุดท้ายจะต้องแข่งกันเอง เพื่อหาผู้ชนะอันมีหนึ่งเดียว ผู้ชนะใน challenge นี้จะได้รับของขวัญสุดพิเศษ ซึ่งทางเรายังไม่บอกหรอกค่ะว่าเป็นอะไร เพราะว่าเราก็ยังไม่รู้ อ่ะ งง งงเลยแม่ เอาเป็นว่าขออุบไว้ก่อนแล้วกัน และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปเริ่มกันเลยจ้ะแม่ ไปเลย
ตอนนี้เรา setting เรียบร้อยแล้วนะคะ และคู่แรกที่ทำการแข่งขันนั่นก็คือมังกรและน้องมิว
สาม สอง หนึ่ง
จิงโจ้ จิงโจ้
ชิสุ
จิง จิงโจ้
จิงโจ้
เย้ ปลาหมึก ปลาหมึก
ปลาหมึก
สิงโต สิงโต
สิงโต
นกอินทรีนกอินทรี
นกอินทรี
นกอินทรี
รอด
เพนกวิน
แพนกวิน
เพนกวิน
กวางมูส กวางมูส
กวางมูส
กวางมูส
ฉลาม
ฉลาม
ยีราฟ
ฉลาม
ฉลาม
แพนด้า แพนด้า แพนด้า
แพนด้า
แพนด้า
ไซบีเรียนฮัสกี้
โอ้โห ไซบีเรียนฮัสกี้ ไซบีเรียนฮัส
ไซบีเรียนฮัสกี้
สล็อตสล็อต
มิวมันเก่ง
สล็อต
หนึ่งนาที
ทานอส
ส
หมดเวลาหมดเวลา
ไม่ทันหมดเวลา
พร้อมนะ
มา
โอเค
ได้ยินเปล่า
โอเค
ได้ยินห้าสี่สามสองหนึ่งบอดี้สแลม
บอดี้สแลมบอดี้สแลม
บอดี้สแลม
แบ็คพิงแบ็คพิง
แบ็คพิง
Candy Mafia
Candy Mafia Candy Mafia
กับ
Candy Candy Candy
ข้ามได้ข้ามได้
Candy
Candy Mafia
บิ๊กแบง
บิ๊กแบงบิ๊กแบง
สล็อตแมชชีน
สล็อตแมชชีน
สลัดแมชชีน
มัสคีเทีย
ฮะ
มัสคีเทีย
มัสกิเทีย มัสกิเทีย
เป็น
มัสกิเทีย
บันบันจี้
มัสคีเทีย มัสคี
ปาปาจีนบุรี
เทีย มัสคีเทีย
บันจี้
ข้าม
บิ๊กแอส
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 โพลีแคท
โพลีแคทโพลีแคท
โพลีแคท
พากินสัน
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 ทาทูคัลเลอร์
แทททูคัลเลอร์
แทททูคัลเลอร์
ค็อกเทล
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 มัสคีเทีย
หมดเวลา
บันจี้
เท่าไหร่อ่ะ สามสองหนึ่งไปคิดแคท
คิดแคท คิดแคท
แล้ว
คิดแคท
กินกัน
คิดแคท
เอาแล้ว
ขันกินขัน
ข้ามได้ปะข้ามได้ปะข้ามได้
ข้าม
โอริโอ
โอรีโอ
โอริโอ
โอแก่
โกแก่
คุกกี้
โกแก่
โรเซ่
โกแก่
ข้ามไหม
โดเน่
ข้าวปั้น
ไปยาก
ข้าวปั้น
ข้าวปั้น
ป๊อกกี้ป๊อกกี้
ป๊อกกี้
ป๊อกกี้
โยเกิร์ต
โยเกิร์ตโยเกิร์ต
ลงขึ้น
หมดเวลาหมดเวลา
ไม่เป็นไรนะ
ไม่ได้โอเค
ศูนย์แต้ม
สามสองหนึ่งคอนเวิร์ต
คอนเวิร์ต
รถด่วน
คอน
ข้ามได้นะ
ข้าม
ไนกี้
ไนกี้
กินขี้ กินขี้ไนกี้ไนกี้
อาดิดา
อาดิดาส
โอนิสกะ
โอนิซึกะ
ฮะโอนิสกะ
พูม่า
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 ช้างดาว
ช้างดาว
ใช่
ช้างดาว
ช้างดาว
รีบอก
รีบอก
รีบอกรีบอก
แวน
เวน
นันยาง
นางยาง
นันยางนันยาง
ช้างดาว
นางยาง หนังยาง
อาด้าอะไรอ่ะ
นิวบาลาน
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 คอนเวิร์ต
ฮะ
คอนเวิร์ต
คอตวน
คอนเวิร์ต
คอนเวิร์ต
หนังยาง
อะไรซาร่า
หนังยาง
นังยาง
หนังยาง
มังกรพร้อมไหม พร้อมไหม
สามสองหนึ่งไททานิกไททานิก
ไททานิกไททานิก
ไททานิก
โจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์
โจ๊กเกอร์
โจ๊กเกอร์
แฮร์รี่พอตเตอร์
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 The Lord of the Ring
The Lord of the Ring
The Lord of the Ring
Fast and Furious
ฮะ
Fast and Furious
Fast and Furious Fast
Fast ท้าทายโจร
and Furious Fast and Furious
Fast and Furious
Inception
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 Transformer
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 Maleficent
ฮะ Maleficent Maleficent
ไปกินอะไรวะ
Maleficent
Maleficent
Avenger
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 X-Men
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 Now You See Me
Now You See Me Now You See Me
เมาคลี
Now You ข้าม
เจมส์บอนด์
James Bond
เจมส์บอนด์
ไพเรตออฟเดอะแคริบเบียน
ฮะ
ไพเรต
Pirates of the
Pirate of the Caribbean
Star Wars
Star Wars
Star Wars
Catch Me If You Can
Catch Me If You Can
Casper
Catch Me If You Can
Catch Me If You Can
หมดเวลาหมดเวลาแล้ว
ได้ได้
ได้ป่ะได้ป่ะ
ได้ได้ทันพอดี
เจนนี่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 
อะไรวะกูไม่ได้ยินอะไร
สามสองหนึ่งกระเพาะปลา
กระเพาะปลา
ปลาเก๋าราดพริก
ฮะ
ปลาเก๋าราดพริก
ปลาเก๋า
ปลาเก๋า
ราดพริก ราดพริก
ลาดปลี
ปลาเก๋าปลาเก๋าราดพริก
ปลาเก๋าราดพริก
ต้มยำกุ้งต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้งต้มยำกุ้ง
ต้มทำบุญ
ต้มยำกุ้ง
ทำบุญไปเลย
ต้มต้มยำต้มยำ
ยำกุ้งหมู
กุ้งกุ้งกุ้ง
ผัดผักบุ้งไฟแดง
ผัดผักบุ้ง
ผัดผักบุ้ง
ไฟแดง
ไฟแดง
หมูกรอบผัดน้ำมันหอย
หมูกรอบ
หมูกรอบ
ผัดน้ำมันหอย
ผัดน้ำมันหอย
ไข่พะโล้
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 กุ้งอบวุ้นเส้น
กุ้งอบวุ้นเส้น
กุ้งกบ
กุ้งอบวุ้นเส้น
กุ้งอบวุ้นเส้น
แกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวาน
ฮะ
แกงเขียวหวาน
ชาเขียวหวานแกงเขียวหวาน
พระกระโดดกำแพง
พระกระโดดกำแพง
ฮะ
พระพระกระโดดกำแพง
กระโดดกำแพง
เมี่ยงคำเสียบ
อะไรนะเมี่ยงคำเสียบ
อะไรวะ
อะไรอะไรเสียบไม้
เมี่ยงคำเมี่ยงคำเสียบไม้เสียบ
เสียบไม้ไม้
สะเดา
สะเดาน้ำปลาหวาน
สะเดา
สีเดียว
สะเดาน้ำปลาหวาน
หมดเวลาหมดเวลาเริ่ม ยากมากเลยอ่ะสะเดาน้ำประหวานเมี่ยงคำเสียบไม้
กูไม่เข้าใจ
โอเคครับพร้อมแล้วครับ
พร้อม
สามสองหนึ่งจุฬาลงกรณ์
ฮะ
จุฬาลงกรณ์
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 เกษตรศาสตร์
ฮะ
เกษตรศาสตร์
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 ธรรมศาสตร์
ธรรมศาสตร์
กัมพูชา
ธรรมศาสตร์ธรรม
ธรรมศาสตร์
ศรีนครินทรวิโรฒ
ศรีนะ
ศรีราชา
ศรีนครินทร์
ศรีนครินทร์
วิโรจน์
วิโรจน์
มเชียงใหม่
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 เอแบค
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 มหิดลมหิดล
มหิดล
มหิดล
มกรุงเทพ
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 หอการค้า
หอการค้า
โอราชา
หอ หอ
โอ
หอ
ฮะ
ข้าม
ศิลปากร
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 สแตมฟอร์ด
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 แม่ฟ้าหลวง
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 พระจอมเกล้าพระนครเหนือ
พระจอมเกล้า
พระจอมเกล้า
พระนครเหนือ
พระนครเหนือ
ลาดกระบัง
ลาดกระบัง ลาด
ลาดกระบัง
หมดเวลาเก่งมากเลยอ่ะเฮ้ย อ่าแล้วตอนนี้เราก็มาถึงรอบชิงแล้ว ตอนนี้ก็คือว่าเราจะเป็นการแบบเข้าชิงแบบนางงาม ก็คือทั้งสองคนจะได้โจทย์เดียวกันจากพวกเรา ซึ่งโจทย์อะยากมาก แล้วก็เราก็หวังว่าเขาจะทำให้ได้เยอะๆนะคะ
เลิศ
เออ
พร้อมไหมคะ โอเค
ได้แต่มองเธอข้างหลัง ได้แต่
ดนเต้
ได้แต่มอง
คานาคาเต้ตาม
รู้ทั้งรู้จบไปแล้ว
รู้ทั้งรู้จบไปแล้ว
เพลงเพลง
โอมมันลึกกึกกึ๋ยมันลึกกึกกึ๋ย
โอ้มันเลยก็กุยมันเลยก็กุยมันเลยก็กุยมันเลยเฮ้
มันยังไม่พร้อมที่จะรัก
มันยังไม่พร้อมที่จะรักที่จะรัก
ตั้งแต่ครั้งนั้นที่เธอ
ตั้งแต่ครั้งนั้นที่เธอไม่อยู่
You're my first kiss
You're my first kiss
ที่ทำใจฉันสั่น
ที่ทำใจฉันสั่น
รักเอ่ยครั้งก่อน
ไปให้ร่วงเอาไว้
รักเอ่ยครั้งก่อนเคยซึ้ง
รักรักเธอทั้งหมดทั้งหัวใจ ตาม
จะเอาจากไหนให้เธอ ให้ไปแล้วหมดใจ
ผิดไปแล้วผิดไปเรียกอะไร
หมดเวลา
โอ้ยยากอ่ะ
รู้ป่ะเพลงสุดท้ายเพลงอะไร อะไรกันสุดท้าย
เอาจากไหน
ไปแล้ว
จะเอาจากไหน ให้เธอ ให้ไปแล้วหมดใจ
เพลงของ
ได้แต่มองเธอข้างหลัง
แกงเทโพ
รู้ทั้งรู้จบไปแล้ว
รู้ทั้งรู้จบไปแล้ว
โอ้มันลึกกึกกึ๋ยมันลึกกึกกึ๋ย
โอ้มันลึกก็เกยมันลึกก็เกยมันลึกก็เกยเพี้ย
มันยังไม่พร้อม
มันยังไม่พอที่จะรักจะรัก
ตั้งแต่ครั้งนั้น
แต่แต่ครั้งนั้นที่เธอไม่อยู่ฉันอยู่
You're my first kiss ที่ทำ
อยู่ my first kiss ที่ทำให้ฉันสั่น
ไวมาก
รักอายครั้ง
จะเอาจากไหนให้
จะจากไหนให้เธอ
อู้ลาลาอู้ลา
อู้ลาลาอู้ลาลา รักเท่าไร
รักเท่าไหร่ก็ไม่พอ
มีแต่เธอ
มีแต่เธอ นั้น
จะจะไม่ไป
จะไม่ไปไหน
แฉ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 
เธอถูกสร้าง
เธอ
เพื่อฉัน
ถูกสร้างมาเพื่อฉัน
บอกความรักของเรา
ความรู้สึกของทั้งสองสาวตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจที่ได้ทำแทน
เราคิดว่าชนะไหมคะ
ชนะค่ะ
อุ้ยเขาตีกันอ่ะ
และผู้ชนะในแคมเปญ Whisper Challenge จากแก๊งขี้หมูได้แก่ มังกรมังกรยิ้มแบบมงไม่ลงอ่ะ
ทุกคนนะครับต้องเอาของที่ตัวเองมีในวันนี้ให้ผู้ชนะหนึ่งอย่างด้วยกัน
ของ
อะไรก็ได้หรอ
ของที่ตัวเองพกมาและของที่ตัวเองมีเป็นเจ้าของอ่ะ
ตอนนี้อะนะ ตอนนี้เลยอะนะ
ตอนนี้นะคะเราก็เตรียมของขวัญกันมาเรียบร้อยแล้วทุกคนนะคะ ซึ่งดูคนที่มีความสุขที่สุดก็คือคนข้างล่างเรา
คุ้มแน่วันนี้เอาไปขาย
งั้นเริ่มเปิดของขวัญที่คนแรกมังกรเลยค่ะ
อยู่ในนี้ค่ะ
คือมีแบงค์ห้าร้อยด้วย
ไม่ เป็นหนึ่งชิ้นในนี้
อะไรอ่ะ
เฟชชี่
เอาไปใส่กันเชื้อโรค
ขอบคุณค่ะ
โอเค ของพี่ก็ติดอยู่ในกระเป๋านะคะ ไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่า
อุ้ย
เป็นลิปบาล์มแบบ
ลิปมา
ไม่ใช่นะ ขอใช้ด้วยได้ไหม
พี่แม็กพี่แม็ก
พี่แม็กให้ไปอันนี้ไม่รู้ให้อะไรวันนี้ใส่กำไรอันนี้มา
โอ้ยน่ารัก
บิวดูถูกใจใส่เลยด้วย
บิวพี่ซื้อต่อได้ปะ
ของเน็ตให้ Dreamcatcher
ให้โรงเรียนเหรอ มิวดีใจมากเลย
ให้เราโรงเรียนเลยเหรอ
ให้คอร์สเรียนเต้นฟรีที่ Dream Catcher
อ่ะของพี่กาย
ให้มาเหรอ
เพื่อนน้องมิวปวดหัว
เฮ้ยอันนี้แรงมากเลยนะ
โคเฟนอุ้ยยังเต็มอยู่เลยอะหาย
เยอะด้วยจ้า
อ่ะพี่เจนนี่
เจนนี่
ของพี่ก็ใส่ตุ้มหูจะได้คู่กับแล้วก็มีอันนี้ด้วยว่าเผื่อสิวเซียน
อุ้ย
โอ้ยน้องมิววันนี้พี่ใช้ได้
เอา
พี่พี่มังกรจะเอาทุกอย่างเลย
อ่ะของพีนของพีนอ่ะ
อุ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
แว่นเหรอ
แว่นเมื่อกี้เหรอ
ใส่อยู่
ไม่ใช่ซองเฉยๆเงิน
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
อุ้ยน้องมิวน่ารักอ่ะ
สุดท้ายคนชนะคือคนที่
เงียบที่สุด
เงียบที่สุดอ่ะ
จริง
เป็นผู้ฟังที่ดี
ไม่น่าเชื่อเลย
คนที่เงียบที่สุดเป็นผู้ฟังที่ดีที่สุด
ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมติดตามเราที่ในเพจ Facebook ขี้หมู แล้วก็ ไอ จี ขี้หมู Official นะคะ
ได้
คลิปหน้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย